ครับติดแล้วรู้สึกดีไหมครับรู้สึก
ดีครับ
ดีเลยครับ
ดีกว่าไม่มีแน่นอน
<laughs> สวัสดีครับขณะนี้ผมอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับอยู่กับคุณเมย์นะครับเจ้าของร้านขนมหม้อแกงแม่ยายครับ <laughs> ที่ลือชื่ออร่อยครับน่าทานนะฮะท่านที่ทานไปมาก็อย่าลืมแวะมาซื้อนะครับขนมหม้อแกงแม่ยายของคุณเมย์นะครับ
ครับผม
ครับที่นี่ขายดีนะครับแล้วก็ยังใส่ใจต่อสิ่งแวดล้อมดูแลลูกน้องดีนะให้ลูกน้องร้อนเวลาขณะทำงานนะครับก็ติดพัดลมระบายอากาศรุ่น บี โอ เค เอ็ม สองศูนย์หนึ่ง นะครับเพื่อดูดอากาศความร้อนที่มันลอยขึ้นไปข้างบนนะฮะหลังคาซึ่งเป็นลักษณะเป็นรูฟลักษณะทรงหลังคาเป็นจั่วรูฟอย่างนี้ความร้อนมันลอยขึ้นแล้วมันไม่มีทางออกเราจะทำการระเบิดตรงหลังคาเพื่อดึงอากาศให้มันไหลขึ้นไปข้างบนนะฮะดึง fresh air อากาศเย็นที่อยู่รอบข้างเข้ามาความร้อนเกิดจากอะไรบ้างครับหม้อนึ่ง
เตาอบ
เตาอบ
เตาแก๊สหม้อนึ่ง
ทุกอย่างในการทำขนมเลย
ทุกอย่าง ร้อนหมดเลย
เตาอบเตาแก๊สหม้อนึ่งทุกอย่างเดี๋ยวเราตามไปดูข้างในหน่อยนะครับว่าเป็นไงบ้างครับครับเดี๋ยวคุณเมย์พาไปดูข้างในครับ
ใช่ทุกอย่างใช่ ได้ครับ
ปัญหาอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราจะแก้ปัญหาให้หายขาดเลยครับ <laughs> โอ้ในส่วนนี้เตา
ใช่ ตรงนี้ที่มีความร้อนเยอะๆก็คือช่วงนี้เลยครับบริเวณนี้
อ๋อช่วงนี้อบมันก็อากาศก็จะนิ่งเลยเนาะ
ใช่อบ เปิดแก๊สพร้อมกันหกตัว
อ๋อ โอ้หกตัวเลยเป็นจุดนี้หกตัวเลยครับ
ใช่
มีหน้าต่างแต่ก็ช่วยไม่ได้เพราะว่ามันไม่ไม่มีทางระเบิดออกไป
ไม่ได้ช่วยอะไรเลย ใช่
อ๋อได้ครับ ดึงอากาศเข้ามาด้านในอันนี้ของเตาแก๊สอันนี้จะจะเปิดเตาตอนช่วงกี่โมงครับอันนี้
เริ่มตั้งแต่สามทุ่มถึงสามโมงเช้าครับเตาเปิดตลอด
สามทุ่มถึงสามโมงเช้า
ใช่สิบชั่วโมง
อ๋อต่อเนื่องยาวนานสิบชั่วโมงเลยครับแล้วก็ในส่วนอื่นมีนึ่งอะไรตรงไหนบ้างครับ
ใช่ มีครับตรงนี้ด้านนี้ครับ
อ๋อเดี๋ยวไปดูครับ ส่วนที่นึ่ง
ตรงนี้ก็จะเป็นช่วงเช้าที่ใช้
อ๋อช่วงเช้า
ตีห้า
อืม
เริ่มใช้
เปิดหนึ่งหนึ่งสองสามสี่สี่เตาพร้อมกันเลย
ใช่ครับ
นึ่งนะครับสี่เตาพร้อมกัน ใช้แก๊สนะครับ โอเคอันนี้ก็จะมีความร้อนที่เกิดขึ้นเดี๋ยวเราจะระเบิดราคาตรงชุดนี้แล้วก็ดึงอากาศขึ้นไปให้
ครับ
ครับ ส่วนตู้แช่ก็มีบ้างแต่ไม่ไม่เยอะใช่ไหม
ตู้แช่ไม่เยอะครับ
โอเคก็จะดึงอากาศโดยรวมให้มันกระจายขึ้นไปข้างบนให้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูว่าหลังจากติดตั้งแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวหลังจากติดตั้งจะเชิญคุณแม่มาดูอีกครั้งหนึ่ง
ได้ครับ ได้ครับผม
เดี๋ยวจะให้ทีมงานปีนขึ้นไปดูสำรวจข้างบนแล้วก็วางจุดในการติดตั้งให้นะครับ
ครับ โอเค
ครับ ตัวนี้เป็นควบคุม Overload Protection เป็นระบบออนไลน์ ก็คือมีปุ่ม Start นะครับ สีเขียว Stop สีแดงนะฮะ Start ปั๊บไฟสีส้มมันก็จะขึ้น ถือว่ามันทำงาน
ครับ
แต่ถ้ามันเกิดปัญหาหรือว่ามันมีปัญหาเรื่องไฟ Overload ไฟเกินมันจะตัดเองอัตโนมัติ มันมี Overload Protection เพื่อป้องกัน แล้วมี Contact มี
อือฮึ
Relay จะ safety มากตัวนี้
ครับ ครับ
นะฮะอันนี้ก็คือตัวแรกนะฮะอากาศจะไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องเงี้ยมันจะดึงครับมันจะรู้สึกว่าเย็น เดี๋ยวเรายืนแถวนี้เราจะรู้สึกว่าเย็นเย็นที่ใบหูเราแหละลมมันจะเข้ามาทางหน้าต่างด้านนี้นะฮะคุณเมย์มายืนนี่ <laughs> กองเชียร์สองคน <laughs> โอเคนี่ฮะ
โอเคครับ
อ่ามันจะไหลออกไปต่อเนื่องอย่างต่อเนื่องไหลไปตลอดเวลาอย่างเงี้ยเรามองไม่เห็นด้วยสายตาเลยจำลองด้วยตัวนี้ให้เห็น แล้วมาดูตัวนี้อีกตัวนึงอากาศมันจะมารอบๆเลยตัวนี้ก็เช่นกันปุ๊บนะเรามองไม่เห็นอากาศตัวนี้มองมันจะไหลต่อเนื่องถ้าพักหนึ่งเราจะรู้สึกเย็นคือมวลอากาศร้อนเวลาสายๆหรือว่าเวลาทำงานของตู้อบมันมันร้อนมันจะเบาเบาปั๊บมันจะมันจะลอยตัวสูงขึ้นพอสูงขึ้นมันจะไม่มีที่ไปมันจะอั้นแถวหลังคารูปตัวนี้แต่ถ้าระเบิดอย่างเงี้ยมันมันก็จะกระจายไปเลยเหมือนต้มน้ำในหม้อเดือดๆเปิดฝาปั๊บมันก็จะพูดออกไปไหลไปต่อเนื่องเดี๋ยวไปดูตัวที่สามนะครับตัวที่สามก็เหมือนกัน
อืม เอ้าพี่เขากวาดอยู่หนู
ปุ๊บอันนี้ก็ดึงอากาศขึ้นเหมือนกันจะเป็นพวกฝุ่นพวกอะไรมันก็จะดึงไปด้วยออกข้างนอกชายคาได้เสียงเงียบนะครับเสียงเงียบนะ
เงียบเงียบครับไม่ไม่เสียงดัง
<laughs> ลมแรงเสียงเงียบประหยัดพลังงาน
ตัวทีแรกนึกว่าตัวใหญ่แล้วมันจะเสียงดัง
นี่ เนี่ยฮะเนี่ยคือหลักการทำงานมันเหมือนกับพัดลมต่างประเทศอะตัวใหญ่แล้วหมุนช้าๆเออแต่ว่าลมมันไปได้เยอะมากเลยและเสียงมันเบาประสิทธิภาพของมันมันรวมข้อดีของทุกอย่างในเรื่องของพัดลมแรงดูดพัดลมหลังคาตัวนี้
ครับ
บี โอ เค เอ็ม สองศูนย์หนึ่งมันรวมข้อดีทุกอย่างคือหนึ่งลมแรงก็ได้ใช้ได้สองประหยัดพลังงานกินไฟน้อย ศูนย์จุดห้า แอมแปร์เองน้อยมากนะครับแล้วก็เรื่องเสียงเสียงก็เงียบมากอุปกรณ์ใช้ไฟฟ้าอย่างอื่น
แทบแทบจะไม่ได้ยินเลยครับ
แทบไม่ได้ยินเลยครับเนี่ยมันดึงมันทำงานดีกินไฟน้อยเสียงเงียบลมแรงคือมันตอบทุกอย่างเลยตอบโจทย์ทุกอย่าง
ใช่ ทีนี้เราเราเราเปิดใช้งานได้นานสูงสุด
<laughs> ก็แปดชั่วโมงเลยครับแปดชั่วโมงทำงานเลยแล้วลูกน้องเราทำงานก็เปิดเลยครับเปิดต่อเนื่องได้เลยครับถ้ามีปัญหาอะไรมันก็ตัดแต่ว่าแปดชั่วโมงทำงานก็เหมือนคนให้ไม่ได้พักบ้างแปดชั่วโมงทำงานแล้วก็หยุด
แปดชั่วโมง โอเค
แต่ถ้ามันเย็นมันไม่ร้อนมากแล้วก็เปิดสองตัวสลับหนึ่งตัวให้หยุดก็ได้หรือสลับกันโอเคก็เปิดได้เลยให้ต่อเนื่องอากาศมันจะถ่ายเทแล้วอากาศมันก็จะไม่อับไม่ชื้นพวกบางบางแห่งนะปิดรอบทุกด้านมันจะอับชื้นเป็นราเป็นอะไรตามขอบเนี่ยของเรานี่โอเคถ่ายเท อากาศมันมีรอบๆที่นี้อากาศที่อยู่แล้วรอบหน้าต่างอะไรพวกนี้เวลามันเนี่ยพวกนี้โดนดึงไปปั๊บอากาศพวกนี้ก็จะ fresh air มันอากาศบริสุทธิ์อากาศดีก็จะเริ่มเข้ามาไหลเข้ามา อย่างต่อเนื่อง เรามองไม่เห็นด้วยสายตาใช่ไหมลูก
โอเค ครับ
นะ <laughs> เห็นเนาะ โอเค
โอเคครับ
ใช้งานง่ายสะดวกสบายแล้วก็ความปลอดภัยก็สูงเพราะสวิตช์เป็นสวิตช์ควบคุม เป็นมาตรฐานนะครับ international มาตรฐานโลกนะครับตัวนี้ สวิตช์ที่เราใช้นี่เป็นสวิตช์ standard เดินสักพักหนึ่งเราเราจะรู้สึกเย็นนะครับ คุณเมย์รู้สึกว่าเย็นเย็นเท่านึง
ดีดีกว่าไม่มีอยู่แล้วครับ
ครับ
ดีกว่าไม่มีแน่นอน
พอมันเย็นปั๊บมันจะดึงโดยรวมเราจะรู้สึกมันดีขึ้นมาเลย แล้วการซ่อมบำรุงรักษาก็ไม่ยากสะดวกสบาย เพราะว่า ตะแกรงจะข้างบนเห็นไหมจะเห็นตะแกรงมันกันหนูกันนกกันแมลงเข้ามา จะปลอดภัยพวก สัตว์เลื้อยคลานอะไรงูเงก็เข้าไม่ได้
อันนี้เรามันแทบไม่ต้อง maintenance อะไรมันเลยแค่
ครับ ไม่ต้องไปทนนั้นมาเลยครับก็ใช้งาน
ปัดกวาดเช็ดถูปกติมีฝุ่นมีอะไรก็
ใช่ครับ อ่าใช่
ไม้กวาดจากหญ้าอย่างเดียว
ใช่ครับก็ดูแลภายนอกอย่างเดียว
โอเคครับ
ถ้ามีอะไรเกิดอุบัติเหตุอะไรมามันตัดมันแล้วก็เรียกช่าง
ได้
ก็มีระบบป้องกันควบคุมอยู่แล้ว
โอเค
ใช้งานง่ายสะดวกนะ
ขอบคุณครับ
<laughs> ครับติดแล้วรู้สึกดีไหมครับรู้สึก
ดีครับดีกว่าไม่มีแน่นอน
ดีเลยครับ <laughs> มาที่หน้าร้านของเรานะครับ ขนมหม้อแกงแม่ยาย ต้นตำรับขนมหม้อแกง ถ้วยตราไก่อยุธยาสดใหม่ทุกเช้า
ใช่
ทำใหม่วันต่อวัน <laughs> ดูแลน่าทานนะแต่อย่างสวยมากเลยครับ คุณเมย์แนะนำหน่อยครับขนมแล้วมีขนมอะไรบ้างครับ
หม้อแกงที่ร้านเป็นแบบดั้งเดิมนะครับเป็นหม้อแกงแป้งใส่ในถ้วยตาไก่มีสามรสถั่ว
อ๋อ ครับ อ๋อ
ไข่เผือก สามรส
ซื้อแล้วได้ถ้วยไปด้วย
ได้ถ้วยพร้อมฝาปิดไปด้วยเลย
โอ้เยี่ยมมากเลยนะ
ถ้วยละ
ได้ใช้งานนะไปใช้งาน
ใช่ถ้วยละห้าสิบบาทครับหน้าร้าน
<laughs> เออ
ขนมไทยก็มีอีกครับเยอะเยอะเลย
นี่หม้อแกงพศสองพันห้าสิบห้า
ใช่ครับ
อ๋อครับ
กัน
และด้านนี้ล่ะครับ
อันนี้เป็นขนมต้มครับ
เออ อ๋อ
อันนี้ถั่วกวน
ขนมต้ม
วุ้นใบเตยนะครับขนมชั้นนี่เลยหม้อแกงไข่หม้อแกงถั่ว
อืม ครับ อ๋อ
อันนี้ที่ขายดีนะครับที่ร้าน
ครับอืม
อันนี้ข้าวเหนียวดำสังขยาตะโก้เผือกตะโก้สาคูครับ
อืม อันนี้ถือว่าเป็น signature ของร้านนะ
ใช่ครับ
เดี๋ยววันนี้ต้องลองชิมดู
สังขยาฟักทองแล้วก็พวกข้าวเหนียวหน้าต่าง
<laughs> อ๋อครับสวยงามน่าทานมากเลยครับนี่ยังไม่ทานมองดู ภายนอกยังสวยงามน่าทานมากเลยสีสันดีเออน่าทาน
ๆครับผม
ตกแต่งได้ดีมากเลยนะนี่ประดิษฐ์ประดอยมากเลย นี่แดงๆนี่อะไรครับ
อันนี้ข้าวเหนียวหน้ากุ้ง
ข้าวเหนียวหน้ากุ้ง
ใช่อันนี้หน้าปลาหน้ากุ้งหน้าสังขยา
โอ้ เป็นมันเป็นมันกุ้งใช่ไหมแดงๆเนื้อกุ้งเลยเนื้อกุ้งสับเลย
ใช่ครับเป็นเนื้อกุ้งเลยเนื้อกุ้งสับเลย ใช่ครับ
อืมสีสีแบบธรรมชาติเลย
ใช่แบบธรรมชาติแบบดั้งเดิมเลยครับ
ไม่ได้ใช้สีเออสีจากธรรมชาติจากกุ้งแท้ๆเลย อืมน่าทานครับตอนนี้ก็ขายดีแล้วก็ขยายเพิ่มเติมด้านนี้เนาะ
ใช่อันนี้กำลังทำร้านให้เป็นคาเฟ่นั่งทานขนม
ครับ อืม โอ้ดีมากเลยอย่างเงี้ยคาเฟ่ด้วยฮะ
นั่งทานขนม กาแฟน้ำสมุนไพร
อ๋อ นี่เข้ากันพอดีเลยกาแฟกันผมเอง
ใช่ครับ กำลังจะเปิดเดือนเมษายนนี้ครับไปเปิด
โอเค ครับผ่านไปมาก็แวะมาทานกันนะครับ <laughs> <laughs>